โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเอางี้กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะกลับมาทำรายการนี้นั่นก็คือ สกินปืนที่ถูกลืมนะครับผมเออหลังจากที่เรา ไม่ได้ทำสกินปืนที่ถูกลืมมานานมากตั้งแปดเดือนนะครับผมและ skin ที่ผมจะหยิบมาในวันนี้ก็จะเป็น เอ็ม สิบสี่ หิมะนั่นเองนะผมบวก คือน่าจะเป็น skin ที่ถูกลืมแหละเพราะว่ามันจะมี เอ็ม สิบสี่ ที่ดีกว่าใช่ไหม บวกล้านสอง แล้วก็ลบแม่นยำนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กดกริ่งกดติดตามด้วยนะครับผมเออ จะเป็นยังไงเราก็ไปไปดูกันเลยนะอืม เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะผมหา skill แป๊บนึง อ่าโอเค สกินปืนที่ถูกลืมนี่คือแบบเราไม่ทำมานานมากเลยนะ ตั้งแปดเดือนอ่ะนานอ่ะนานมาก ตอนนั้นแบบ ตอนตอนนั้นอ่ะแบบทำ อี พี สุดท้ายเลยอ่ะแล้วผมก็เลิกทำเลยอ่ะสกินปืนที่ ที่ถูกลืมมา อี พี ที่แหละผมก็ไม่รู้นะเพราะว่า ผมลืมแล้วนะผมเออ ไม่ได้ทำนานมากเลยนะสกินปืนที่ถูกลืมนะผม ผมจะมาเล่น เอ็ม สิบสี่ กันนะแล้วผมจะโดดวงฟ้าด้วยแล้วผมจะหาปืนนั้นนะคุณผู้ชมอืม ผมไม่ทำสกินที่ที่ถูกลืมนี่คือแบบนานมากเลยนะนานมากๆอ่ะมาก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  นะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่เขาไอ้นี่ไปนะ
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ผมจะมาดูวงฟ้านะ เฮ้ยผมจะแยกกับเพื่อนนะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อผมไม่ทำนานไหมเดี๋ยวผมจะเอาปกเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเอาปกขึ้นให้ดูนะว่าแบบนานแค่ไหนนะ สำหรับสกินปืนที่ถูกลืมนะผม ในช่องเราก็คือไม่ทำแบบนานมากยังไม่ถึงปีอ่ะ คือถ้าผมไม่ทำตั้งถึงปีนี่ผมลืมไปแน่ว่าแบบนานแค่ไหนอ่ะนะครับผม แต่ในที่สุดผมก็กลับมาทำแล้วนะกับสกินปืนที่ถูกลืมแต่ไม่รู้ว่า skin ไหนที่ถูกลืมบ้างนะเพราะว่าผมไม่รู้เลยนะ
เยอะตื่นตัวไว้
ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ผมทำรายการนี้มานี่คือแบบผมไม่รู้เลยว่า skin ไหนเป็นที่ถูกลืมบ้างนะผมก็เลยรู้แค่ เอ็ม สิบสี่ นะผม เพราะว่า เอ็ม สิบสี่ นี่คือแบบน่าจะถูกลืมนะเพราะว่ามันมี เอ็ม สิบสี่ อันนั้นเลยนะ หาปืนก่อน มาครับผมจังหวะนี้ ที่ผมไม่ได้ซื้อนี้เพราะว่ามันมี เอ็ม สิบสี่ เนี่ยนะ เอ็ม สิบสี่ แบบหิมะนะผม ผมก็เลยทำรายการนี้พอดีเลยอ่าใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม อืม ไม่ทำมานานมากเลยนะสำหรับรายการนี้คือสกินปืนที่ถูกลืมนะผมว่าพูดถึงก็เจอเลย อันนี้คือ เอ็ม สิบสี่ หิมะแล้วจะเป็นสกินที่ถูกลืมนะ เพราะว่า เอ็ม สิบสี่ มันจะดี มันจะมี stat ที่ดีกว่านะผม อืม
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ทำก็เลยไม่ ทำ ทำให้เลย คนไม่ค่อยใช้ skin พวกนี้เท่าไหร่นะ เออ ใช้บ้างนะ แต่ว่าอาจจะใช้ไม่บ่อยนะผมรายการนี้คือผมไม่ทำนานมากเลยนะ เดี๋ยวผมต้องไปย้อนดูอ่ะ คือย้อนดูคลิปอะว่าแบบนานแค่ไหนอ่ะนานแสนนานนะสำหรับรายการนี้นะผม เอ็ม สิบสี่ ถ้าเราไม่ใส่เก็บ ถ้าเราไม่ใส่เก็บเสียงมันจะยิงมันกว่านะผม เออ แต่ถ้าใส่เก็บเสียงมันจะไม่รู้นะ ดาวหนึ่งครับผมเราต้องอัพเป็น เอ็ม สิบสี่ ขั้นสุดนะ ถึงมันจะยิงดีนะผม เปิดตาล่าเลยครับจังหวะนี้
Mission accepted. อยากได้เงินซื้อไอเทม ไปตรงนั้น
ผมมีตัวอยู่ตรงนู้นนะคุณผู้ชม ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าสกินปืนที่ถูกลืมจะเป็นสกินอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผมคอมเมนต์ที่ ด้านใต้คลิปได้เลยนะเออ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าสกินไหนเป็นที่ถูกลืมบ้างนะก็เลย เห็น เอ็ม สิบสี่ พอดีเราก็เลย จับ เอ็ม สิบสี่ ซะเลยนะผมว่ามันเป็นสกินที่ถูกลืมนะอ่า ผมได้แค่สองคิว ความจริงผมต้องได้คิวเยอะกว่านี้นะแต่ผมได้แค่สองคิวไง ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าสกินปืนที่ถูกและเอ้ยที่ถูกลืมเออ ก็คอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมนะครับผมเออผมจะได้ไปอ่านนะว่าสกินไหนเป็นที่ถูกลืมผมก็ จะเอามาทำให้ดูนะอืม หมดตีครับผมเป็นไงเฮ้ยถือว่า เอ็ม สิบสี่
ไปตรงนั้น
อย่างนี้ก็ถือว่ายิงดีอยู่นะสำหรับคนที่แบบ หา skin แบบไม่ต้องเป็น skin ที่แบบดีมากอ่ะ เอ็ม สิบสี่ นี่แหละมันจะดีสุดแล้วนะ
ขอของหน่อย ไปตรงนั้น
นานหนึ่งครับผู้ชม
ไปที่คลังแสง
อุ๊ย แม่ เอ็ม สิบสี่ มันชอบใส่เก็บเสียงเองอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะ มันจะยิงช้านะผม เอ็ม สิบสี่ ถ้าเราใส่เก็บเสียงนะ มันจะยิงช้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเราใส่เก็บเสียง เดี๋ยวผมจะเปิดตาล่าต่อไปเลยนะผมจังหวะนี้ ใครเป็นผู้ใด ฮะ ต้องเปิดตาล่าไม่ได้หรือผมเปิดตาล่าแล้วผมขอดูเอ้ย หัวแตกครับผม เอาว่ะ
Rampage.
เฮ้ย เอ็ม สิบสี่ ก็ยิงได้อยู่คุณผู้ชม เฮ้ยเหมือน โอ้มันอยู่ไกลจัด ดีนะเกมนี้เราเจอปืน เอฟ สิบสี่ พอดีเราจะได้ไม่ต้องอัดหลายตาติดนะผมอืม ตอนนี้ตอนนี้คนก็เหลือตั้ง สิบสองคนนะเออแล้วผมได้ตั้งเจ็ดคิวนะจังหวะนี้ damage เราได้ไปตั้งสองพันแปดวิ
Killing spree.
เฮ้ย เหมือนจะมีตัวนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไป
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ขออนุญาตไปหามันก่อนแล้วมันน่าจะอยู่นอกมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่รู้มันจะตายวงอะ โอเคถ้ามาตายวงผมจะเข้าวงต่อเลย
Mission accept. ไปตรงนั้น
แตก โอ้ย เอาเรื่องนะครับเนี่ย เราจะขับรถเข้าวงก่อนนะคุณผู้ชม อุ้ยเกมตึงมากเลยเนี่ยเกมน่าตึงอยู่นะ เกมตึงหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ มีตัวอยู่นี่นี่ หมดตีครับผมมาเถอะครับ เฮ้ยเหลือแค่หกคนเหลือแค่สองคนนะครับไม่รู้มันอยู่ตรงไหน อุ้ยเพื่อนเราโดนอุ้ยอยู่ฝั่งนู้นคุณผู้ชม อุ้ยอยู่ฝั่งนู้นนะครับไกลมากไกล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 จัดเลย ขี่ซื้อปลาตูวา
พบศัตรูแล้ว วางประตูวาร์ปแล้ว
ไปครับผมคุณผู้ชมเหมือนเพื่อนเราจะเจอคนนะ มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวมันต้องเจออย่ามันเจอ
Killing spree.
มาดิครับโอเคเดี๋ยวนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม